สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บค่ะ หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆบนยอดดอยที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ และวิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวเผ่าลาหูค่ะ ที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับบรรยากาศที่เงียบสงบ ชมทะเลหมอกในยามเช้า แล้วก็ดื่มด่ำกับวิวทิวทัศน์ของป่าที่สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆภายในหมู่บ้านกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในเรื่องของการเดินทางมาที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ สามารถมาได้โดยรถยนต์ส่วนตัวหรือสาธารณะก็ได้ค่ะ ถ้ามาด้วยรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็สามารถนำมาจอดไว้ด้านล่างก่อนที่จะขึ้นไปที่หมู่บ้านได้นะคะ ทางที่พักก็จะมีรถมารับค่ะ เพื่อขึ้นไปที่หมู่บ้านนะคะ การเดินทางก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่ะหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บของเรานะคะจะเปิดรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีค่ะแต่ช่วงที่นิยมมามากที่สุดก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะคือช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพราะว่าอากาศจะเย็นสบายแล้วก็ถนนจะไม่ลื่นด้วยค่ะทำให้การเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ภายในหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บของเรานะคะจะมีโฮมสเตย์ให้เลือกพักมากมายค่ะแล้วก็ภายในโฮมสเตย์นะคะก็จะมีบริการอาหารพื้นเมืองหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างแท้จริงด้วยค่ะ